Infinity Podcast Beyond Business It's Experience. Self-Talk to Success พูดกับตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ
Infinity Podcast เช้านี้พบกับผมปิงสุภกรนะครับ เช้านี้ผมไลฟ์มาจากสุราษฎร์ธานีนะครับ อากาศเช้านี้ก็ฝนตกแล้วก็อากาศเย็นมากๆเลย พูดเหมือนกัปตันเครื่องบินเลยเนาะ <laughs> นะครับ ก็เช้าวันนี้ยังพูดคุยกันเรื่องของอุปนิสัยคนจนคนรวยนะครับ ซึ่งเราจะมาแยกแยะกันว่าเขามีนิสัยยังไงนะครับ ซึ่งนิสัยอีกนิสัยหนึ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย สำคัญมากเลยนะครับ เขาบอกว่า คนจนเนี่ยตัดพ้อต่อโชคชะตานะครับ แต่คนรวยเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตาครับ ลองเช็คตัวเองดูนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราเนี่ย ตัดพ้อกับโชคชะตา หรือว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อโชคชะตานะครับ คนจนส่วนใหญ่เนี่ยจะมี self talk ที่พูดกับตัวเองว่า โชคชะตาเนี่ย ไม่ยุติธรรมกับเราเสียเลยนะครับ ส่วนคนรวยก็จะพูดกับตัวเองว่า ทำตัวเองให้แข็งแกร่งแล้วค่อยเปลี่ยนแปลงโชคชะตาครับ คนจนเนี่ยจะมองโลกด้วยมุมมองของคนจนนะครับ แล้วก็ใช้ความรู้สึกของคนจนเนี่ยมองสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ย แบบที่คิดว่าโลกนี้เนี่ยไม่ยุติธรรมกับพวกเขาเสียเลยนะครับ ไม่ได้ให้ต้นทุนที่ดีกับพวกเขานะครับ ไม่มอบโอกาสให้เขาก้าวหน้าในชีวิต ไม่ได้มอบเวทีเขาได้แสดงความสามารถครับ คนจนเนี่ยมักจะอึดอัดกับสภาพแวดล้อมที่ตัวเองอยู่ แล้วก็มักจะโทษนะครับตำหนิมองทุกอย่างเนี่ยด้วยสายตาที่ความรู้สึกที่ของเขารู้สึกว่าไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเขาเลยนะครับ เขามักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลก เจอปัญหาเยอะที่สุด ไม่มีใครเห็นใจนะครับ ไม่มีใครให้โอกาสเขาเลยนะครับ เขาคิดโดยตลอดว่าตัวเองจะร่ำรวย แต่เบื้องบนก็ทำให้เขายากจน คนจนจะมองเส้นทางในอนาคตของตัวเองด้วยจิตใจเชิงลบนะครับ ตรงนี้ผมเน้นมากนะครับว่าเขาพูดตรงนี้สำคัญมากว่าคนจนเนี่ยจะมองเส้นทางอนาคตของตัวเองด้วยจิตใจเชิงลบครับ คือมองไปข้างหน้าเนี่ยเห็นแต่อุปสรรค เห็นแต่ปัญหานะครับ เห็นแต่อะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับ เขามักถูกอุปสรรคบดบังสายตา มองไม่เห็นหนทางแห่งความก้าวหน้าครับ จึงไม่ยอมก้าวเดินออกไปนะครับ แล้วก็รอเห็นทุกอย่างแบบไม่ต้องมีปัญหาก่อน ไม่มีอุปสรรค ไม่มีอะไรมาขวางเลยเนี่ยถึงจะกล้าเดินครับ เขาเนี่ยจะพบกับความเต็มไปด้วยความสงสัยนะครับ สงสัยทุกสิ่งทุกอย่างครับ สงสัยนู่น สงสัยนี่ สงสัยนั่นนะครับ สงสัยกับสิ่งต่างๆ ในขณะที่ เขาโกรธเคืองและหมดหวังเนี่ยก็ทำให้สูญเสียเวลาและกำลังนะครับโดยเปล่าประโยชน์ เขามักตัดพ้อว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหามากมายแต่ไม่รู้ว่าคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจัดการปัญหาหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็มักจะมองว่าตัวเองเป็นปัญหามากมายแล้วก็ไปเทียบว่าคนสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ย ไม่มีปัญหาไงก็เลยสำเร็จนะครับ คนจนจะหาเหตุผลมาตัดพ้อได้ทั้งชีวิตแหละครับ ซึ่งสิ่งที่รอคอยพวกเขาเนี่ย ก็มีแต่ความล้มเหลวกับความโชคร้ายครับ งั้นก็ต้องมาเช็คตัวเองดูนะครับวันนี้ว่าที่เราเจอความล้มเหลวตลอดหรือความโชคร้ายตลอดเนี่ยเพราะเราตัดพ้อกับโชคชะตามาตลอดหรือเปล่านะครับ คนจนเนี่ยตัดพ้อว่าการทำงานยากลำบาก จะพยายามหาวิธีทำน้อยๆเพื่อไม่ส่งผลต่อร่างกายแต่คนรวยเนี่ยหลังจากหาเงินได้จำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะวิเคราะห์ถึงโอกาสในการทำธุรกิจ คนรวยหลายคนกลัวที่สุดว่าจะมีอะไรทำนะครับ ก็จะมีคนไม่สำเร็จหรือคนจนส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่า ทำไมงานมันเยอะจังทำไมต้องทำนู่นทำนี่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ก็อยากจะบอกจริงๆนะครับว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาก็จะมองว่าการที่ไม่มีอะไรทำเนี่ยหรือว่ารู้สึกไม่ยุ่งเลยเนี่ยรู้สึกไม่ดีนะครับแต่คนจนรู้สึกว่าการอยู่เฉยๆเนี่ยรู้สึกดีนะครับ คนจนมักจะตัดพ้อว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรม แต่คนรวยเนี่ยจะอาศัยความขยันและสติปัญญาของตัวเองเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต แล้วก็ไม่โทษสิ่งต่างๆนะครับ เราก็พูดกันบ่อยๆนะครับว่าไม่บ่นไม่โทษไม่อ้างนะครับซึ่งคนไม่สำเร็จหรือว่าคนจนส่วนมากเนี่ยบ่นโทษอ้างนะครับแล้วก็ไม่ได้หันมามองตัวเองเนาะไปมองสิ่งรอบตัวว่าวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้แดดแรงเกินไปช่วงนี้โควิดเข้า อะไรก็ตามนะครับก็จะมีเหตุผลต่างๆนานาเนี่ยมาอธิบายว่าที่โชคชะตาไม่ดีเนี่ยเพราะว่า โทษอย่างอื่นนะครับโทษสิ่งแวดล้อมโทษคนอื่นบ้างนะครับส่วนคนรวยเนี่ยก็จะฉลาดมากนะครับที่จะพึ่งพาความขยันนะครับแล้วก็สติปัญญาของตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครับ คนจนเนี่ยจะไม่โทษว่าตัวเองเกียจคร้านครับแต่จะบอกว่าโอกาสของตัวเองมีน้อยเกินไป หาโอกาสยากเหลือเกินนะครับพวกเขาไม่ค่อยมองปัญหาจากตัวเองไม่เคยคิดว่าควรจะแก้ไขอะไรพัฒนาตัวเองอย่างไรนะครับแต่มักจะมองว่าคนอื่นควรแก้ไขอะไรธรรมชาติควรเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับฝนไม่น่าตกเลยวันนี้นะครับ อะไรก็ตามนะครับก็ คนจนก็จะมักมองที่ภายนอกมากกว่าภายในของตัวเองนะครับ คนรวยเนี่ย ไม่ว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์อย่างไรนะครับพวกเขาก็ยังคงมองโลกในแง่บวกครับ และใช้การกระทำเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเองนะครับเราพูดกันบ่อยนะครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของลมได้นะครับกำหนดทิศทางลมไม่ได้ แต่เราเนี่ยสามารถกำหนดใบเรือของเราได้นะครับ แสดงว่าถ้าเปรียบเทียบตรงนี้เนี่ยคนจนส่วนมากนะครับ ก็ไม่ยอมกำหนดใบเรือตัวเองครับ แล้วก็ปล่อยให้ลมเนี่ยมันพาเรือของเราไปทางไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วก็บ่นไปเรื่อยๆนะครับ ว่าลมมันพาไปทางนี้ก็ต้องไปนะครับ ไปทางก็ต้องไป แต่คนสำเร็จหรือคนรวยเนี่ยเขาก็จะเข้าใจเรื่องนี้ดีมากว่า แม้เรากำหนดทางลมไม่ได้ครับ แต่เราสามารถกำหนดทิศทางของใบเรือเราได้นะครับ คนรวยเนี่ยมีความตั้งใจแน่วแน่ หวังจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือถึงขั้นเปลี่ยนชะตาของสังคมเลยทีเดียวนะครับ เปลี่ยนแปลงชะตาสังคมเนี่ยหวังให้ทุกคนเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีขึ้น ขอแค่ให้ดีกว่าเดิมนะครับ คนรวยจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ คนรวยเห็นคุณค่าของอนาคต ด้วยเหตุนี้นะครับ เมื่อเห็นโอกาสที่แน่ชัดเนี่ย พวกเขาก็พยายามจัดการเต็มที่ครับ คนรวยกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเอง เพราะมีความมุ่งมั่นฝ่าฟัน ถึงทำให้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้นะครับ อย่างที่คุยกันไปหลายครั้งนะครับว่าถ้าความสำเร็จไม่มุ่งมั่นฝ่าฟันเนี่ย แล้วความสำเร็จจะมีค่าอะไรนะครับ แนวคิดของการสร้างความรวยนะครับ มัวแต่ตัดพ้อไม่สู้เปลี่ยนแปลงนะครับ อย่ามัวตัดพ้อกับชะตาชีวิตอย่างเดียวนะครับ เราเปลี่ยนแปลงดีกว่านะครับ ซึ่งเราอาจจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติไม่ได้เนาะ อย่างวันนี้เช้ามาฝนก็ตกนะครับ แต่ผมกับพี่พิษเนี่ยก็ยังไปทำงานกันอยู่นะครับ แล้วผมมาใต้เนี่ย5วันฝนตกทุกวันนะครับ แล้วก็ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ยังรู้ว่าเราอ่ะไม่มัวตัดพ้อกับโชคชะตาเนาะ วันนี้ฝนตกนะครับ นัดคนนี้ก็เลื่อนอะไรก็ตามนะครับ แต่เราก็ยังสู้แหละครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่าเนาะ เขาบอกเราจะเปลี่ยนแปลงแบบคนอื่นไม่ได้นะครับ แต่เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อย่างเช่นแบบเราเปลี่ยนแปลงคนที่เรานัดไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับ นอกจากการตัดพ้อจะทำให้ทุกข์นะครับ ก็ยังสิ้นเปลืองเวลาเดิมนะครับ ก็ไม่สามารถจัดการปัญหาได้อยู่แล้วนะครับ การคิดหาวิธีต่างหากครับ ถึงจะสำคัญที่สุด งั้นตัดพ้อเนี่ยไม่ช่วยอะไรนะครับ มันเปลืองเวลาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจัดการปัญหาได้ แต่การคิดหาวิธีต่างหากครับสำคัญที่สุด งั้นจงหมั่นนะครับที่จะเรียนรู้นะครับ เข้าคอร์สการเรียนรู้เข้าฟังก์ชันต่างๆนะครับ เพื่อติดอาวุธทางปัญญาให้กับตัวเองครับ จากนั้นเนี่ยพยายามลงมือทำนะครับ เราถึงจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ครับ ลองพลิกชะตาชีวิต ลองกล้าท้าทายความสวยของตัวเองนะครับ เขาบอกว่าชาวยิวเนี่ยเป็นชนชาติที่ชาญฉลาดมากๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ไปหาหนังสือเรื่องว่า คิดแบบยิวดูนะครับทำแบบญี่ปุ่นดูดีมากนะครับ พวกเขาเนี่ยชาวยิวเนี่ยนะครับ ได้ฉายาว่าเป็นนักธุรกิจมือหนึ่งของโลกครับ ชาวยิวมักจะคิดว่าหากคนเราเนี่ยมีมุมมองต่อบางสิ่งต่างกัน ผลลัพธ์ก็ต่างกันไปด้วยนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ หากคนเราเนี่ยมีมุมมองต่อบางสิ่งต่างกันนะครับ ผลลัพธ์ก็จะต่างกันไปด้วยนะครับ เคยเล่าเรื่องไว้ในสัก episode หนึ่งนะครับว่าตอนที่คุณธนินท์ เจียรวนนท์นะครับเจ้าของ CP เนาะ เขาไปที่จีนนะครับทำธุรกิจ ซึ่งเขาได้เข้าไปลงทุนที่จีนเนี่ยเป็นผู้ลงทุนอันดับ1เบอร์1เลยนะครับหมายเลข1นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็โตมากในจีนนะครับก็มีคนไปสัมภาษณ์คุณธนินท์ว่า ทำยังไงทำไมเก่งจังทำไมถึงเข้าไปในจีนได้เป็นคนแรก คุณธนินท์บอกว่าไม่ได้เก่งหรอกแต่ตอนนั้นน่ะไม่มีใครอยากเข้าเลย เพราะว่าจีนเป็นคอมมิวนิสต์นะครับแล้วจีนก็กฎหมายไม่มั่นคงนะครับแล้วคนจีนก็นิสัยแบบแย่มากๆเลยนะครับแล้วเป็นเมืองที่แบบควบคุมเลยได้ยากครับ แต่คุณธนินท์เนี่ยนะครับมองตรงนี้ต่างไปครับ คือมองมุมต่างไปกับคนอื่นครับ แกจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงคนจีนครับ ผลลัพธ์ก็เลยต่างกันเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกว่าไม่ไปหรอกกฎหมายมันไม่เข้มกฎหมายมันเข้มไปอ่ะแล้วก็เป็นประเทศที่แบบสังคมนิยมอ่ะเราบังคับอะไรไม่ได้เลยไม่ไปดีกว่าเราเขาเปลี่ยนแปลงก่อนแต่คุณนินมองต่างไปนะครับมองไปจุดที่ว่าเฮ้ยเราไปเปลี่ยนแปลงเขาดีกว่า <laughs> ไม่ต้องเราเขาเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ซึ่งสำคัญมากที่คนยิวบอกว่าหากคนเราเนี่ยมีมุมมองต่อบางสิ่งต่างกันนะครับผลลัพธ์มันก็จะต่างกันไปด้วย ในคัมภีร์ทัลมุดนะครับมีเรื่องหนึ่งบันทึกเอาไว้ว่านะครับ มีกบ3ตัวครับตกลงไปในถังนม กบตัวที่1เนี่ยพูดว่า นี่คือเจตจำนงของพระเจ้าอ๋อนี่คือยอมจำนนเลยนะครับ ดังนั้นมันจึงหุบขาหลังไม่ยอมขยับนะครับแล้วก็รอคอยอยู่นิ่งๆกบตัวที่2พูดว่าในนี้ลึกมากเลยคงหมดหวังจะได้ออกไปแล้วล่ะดังนั้นนะครับมันจึงตายลงอย่างช้าๆด้วยความสิ้นหวังนะครับ กบตัวที่3เนี่ยพูดว่าถึงจะตกลงมาในถังนมแต่ขาหลังของเราก็ยังขยับได้ ดังนั้นนะครับมันจึงพยายามกระโดดขึ้นครับ มันว่ายน้ำไปมาอยู่ในถังเนี่ยมันรู้ทั้งว่ายทั้งกระโดด ไม่นานมันก็รู้สึกว่าขาหลังของมันเนี่ยไปสัมผัสกับของแข็งบางอย่างครับ ที่แท้ในขาหลังของมันกวนนะครับกวนจนนมเนี่ยเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเนยครับ กบตัวที่3จึงกระโดดออกมาจากถังนมได้ครับ หากเปรียบเทียบแล้วเนี่ยกบตัวที่3เนี่ยจะเปรียบเหมือนตัวแทนของคนสำเร็จหรือคนรวยนะครับ ส่วนกบตัวที่เหลืออีก2ตัวเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับคนจนหรือคนที่ไม่สำเร็จนะครับ จากประวัติศาสตร์ของชาวยิวที่ต้องซัดเซพเนจรนะครับสิ่งที่คอยประคับประคองพวกเขาก็คือสภาพจิตใจเชิงบวกครับ คือชาวยิวถ้ากลับไปอ่านประวัติเขาเนี่ยเขาก็ต่อสู้มาเยอะมากนะครับถึงประสบความสำเร็จเนาะ หรืออาจจะพูดว่าเพราะชาวยิวคิดบวกนะครับหรือมี self-talk ที่ดีเหมือนเราคุยกันทุกเช้าเนาะ ในใจเนี่ยจึงเต็มไปด้วยความหวังนะครับ ถึงมีชีวิตอยู่ได้ครับสำหรับชาวยิวเนี่ยความกล้าหาญและความหวังฝังอยู่ในใจของพวกเขาอยู่ลึกๆและไม่มีใครช่วงชิงได้ครับ คือคนเนี่ยอาจจะขโมยตังเราได้นะครับ ขโมยทรัพย์สินเราได้ แต่ว่าในเรื่องของชาวยิวเนี่ยเขามีจิตใจนะครับ ที่มีความหวังและความกล้าหาญฝังอยู่ในจิตวิญญาณพวกเขานะครับทำให้เนี่ยไม่มีใครช่วงชิงและขโมยจากเขาไปได้ครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเขาจึงมองโลกในแง่ดีและแสวงหาความก้าวหน้าอยู่เสมอนะครับ แม้จะตกในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็เชื่อมั่นว่าชะตาชีวิตอยู่ในกำมือเราครับ และเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่คุยกันเช้านี้คือว่าไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรนะครับ ที่ลำบากที่ดีหรือที่มันโหดร้ายเนี่ย ชาวยิวคิดเสมอว่าเขาเชื่อมั่นว่าชะตาชีวิตเนี่ยอยู่ในกำมือของพวกเขานะครับ ตัวเองเนี่ยกำหนดชีวิตตัวเอง หรือเชื่อว่าชะตาถูกลิขิตมาแล้ว ที่จริงมันบ่งบอกความ เป็นมุมมองของชีวิตที่ต่างกัน2แบบนะครับ แบบแรกคือมุมมองเชิงบวก อีกแบบคือมุมมองเชิงลบครับ หากคนคนหนึ่งยืนหยัดในมุมมองเชิงบวกตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเขาจะวาดภาพตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าในเรื่องการหาเงินนะครับ เขาก็จะวาดภาพตัวเองเนี่ยเป็นคนรวย แล้วก็พยายามมานะบากบั่นเพื่อให้เป้าหมายของตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ ด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากเป็นคนรวยครับ อันดับแรกเนี่ยต้องมีความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จก่อนนะครับ ถ้ามี passion เรื่องนี้ก็คือว่าก็จบไปเลยนะครับ เพราะเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะทำไปทำไมเนาะ กลับมาเรื่องเดิมครับ ผมพูดทุกวันว่าทุกเช้าเนี่ยให้ทบทวนเป้าหมายก่อนนะครับ ว่าเราเนี่ยต้องการประสบความสำเร็จนะครับ และผมก็มั่นใจมากๆว่ามนุษย์ทุกคนน่ะต้องการประสบความสำเร็จนะครับ แต่ที่ไม่สำเร็จและยังน้อยๆอยู่เนี่ยเพราะว่าตัดพ้อกับโชคชะตาครับ แล้วก็ไม่ยอมลุกขึ้นมานะครับ ที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองเนาะ ถ้าคนไม่อยากสำเร็จเนี่ยผมมั่นใจว่าจะไม่มีคนเล่นหวยเลยนะครับวันนี้ เพราะทุกคนอยากสำเร็จนะครับ แต่ยังอยากจะพึ่งโชคชะตามากเกินไปนะครับ ต้องกลับมาพึ่งสติปัญญา และก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยพยายามปรับสภาพจิตใจให้อยู่ในเชิงบวกครับ แล้วก็กล้าท้าทายนะครับ กล้า challenge ตัวเองเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้นะครับ อยากจะขยายหนึ่งนะว่าเราเนี่ยให้เราระวังความคิด ที่เราพูดกับตัวเองนะครับ หรือว่าระวัง self talk ที่เราพูดกับตัวเองนะครับ เพราะว่าความคิดที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยพูดบ่อยๆครับ มันจะกลายเป็นการกระทำนะครับ เช่นพูดบ่อยๆว่ามันยากมันไม่ได้หรอก ไม่มีใครซื้อไม่มีใครอะไรกับเราหรอกนะครับ เราไม่สำเร็จหรอกเราทำไม่ได้นะครับ พอเราพูดกับตัวเองบ่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นการกระทำครับ เช่นถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้เนี่ยบ่อยๆ เราก็จะไม่ทำสิ่งนั้นนะครับ และถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราจะทำบ่อยๆจนเราทำได้นะครับ เพราะว่าความคิดที่พูดกับตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นการกระทำนะครับ แล้วการกระทำเนี่ยต้องระวังมากๆครับว่าเราทำอะไรอยู่ครับ เพราะว่าการกระทำเนี่ยพอทำบ่อยๆ จะกลายเป็นนิสัยครับ นะครับ พอนิสัยมันเกิดขึ้นเนี่ยจงระวังนิสัยครับ เพราะว่านิสัยเนี่ยจะกลายเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตนะครับ งั้นต้นตอของเรื่องชะตาชีวิตเนี่ยมันคือเราต้องระวังความคิดที่เราพูดกับตัวเองวันนี้นะครับ ว่าเราเนี่ย เราเองเนี่ยนะครับ ต้องดูว่าเราพูดกับตัวเองว่าเรานะครับ ตัดพ้อต่อโชคชะตาหรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยพูดกับตัวเองเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตานะครับ Self Talk ในเช้านี้นะครับสัมผัสหัวใจอันแสนพิเศษของเรานะครับนี่พลังของเราให้ได้ แล้วพูดกับตัวเองว่าฉันกำหนดความคิดเพื่อกำหนดโชคชะตาชีวิต อีกครั้งนะครับ ฉันกำหนดความคิดเพื่อกำหนดโชคชะตาชีวิต ฟังเรื่องดีๆ พูดเรื่องดีๆตั้งแต่เช้าชีวิตดีตลอดวัน พบกับ SelfTalk to Success พูดกับตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในครั้งต่อไป สวัสดีครับ